เจอแล้วค่ะทุกคนเจอแล้วเจอแล้วมามามา ขอถ่ายสักหน่อยก่อนที่จะทำลาย เอ๊ะมันโผล่ออกมาเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ไหนดูโอ้อันนี้ดอกใหญ่ไหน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  ขึ้นมาจุ่มเลย อ้าวเก็บ
เราจะไม่ตัดนะคะเราจะตัดแต่ตรงข้างล่างอ่ะเพราะว่าเผื่อจะได้ขึ้นปีหน้าอีก
ใช่รากมันจะได้อยู่เนาะ
จ้ะ ไม่ต้องถอนออกมา เอาอันนี้
อุ้ยดอกงามน่าดูเลย
เนาะ
จ้า นี่ก็ดอกงามๆนี่ดอกอ่อน
เฮ้ยกำลังขึ้นเนาะ
นี่จมดินอยู่ก็มี จมหญ้าอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ดอกเล็กๆอ่ะ
พอแล้วค่ะ
โอเค
นี่
ได้แล้วจุ่มแรก โอเคสวยสวยสวย โอเค เห็นไหมเดินเข้ามาเหลืองอ๋อยยิ้มใส่เฉยเลยงามด้วยนะ โอ้ยทีเนี้ยชื้น โอ้โหจ้ะ
เนาะ
โอ้ยสวยสวย
สวย
สวยสวยโอ้งามงามกำลังอ่อนเลย
เนาะ
ไหนดูไหนดู มันแข็งแรงนะแม่เราเอาขาดู มีหลายดอกอยู่ เนี่ย มันแก่แล้วนะ
จ้ะเนี่ย
มีคนเข้ามาเก็บนี่ เดินเหยียบนี่ก็ใช่ นี่ นี่ก็ใช่นี่ดอกเบ้อเลยเห็ดหนังแกะทั้งนั้นเลย เนี่ยถ้าคำเล่น
พี่จะเอาไหม
เอา
เก็บใส่ตะกร้าให้พี่
ใช่โอ้ยนี่ขางามด้วยโอ้ยน้องเล็กเนี่ย
ยาวเลยเก็บใส่ตะกร้าเลยค่ะ
ป๊า ดขางามมากเลย
แล้วเห็ดอื่นไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่านี่มัน last one แล้ว
ใช่
ก็คือนี่ก็คือจบแล้วหน้าหนาว
เนี่ยมันขึ้นมันชอนป่าหญ้าขึ้นมานี่เห็นไหมนี่
กันตะเลน
นี่มาแล้วได้เก็บแล้ว
มาแล้วทักโอ้
เนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่
บอกพี่ทิพย์ทักขึ้นแล้วนะอย่างอื่นไม่ขึ้นแล้ว
โอ้โหนี่ มาเก็บมาเก็บได้แล้วหน่อย
มันกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ
ใช่เอ้ยนี่
เด็กๆขึ้น
อันนี้มันก็เริ่มแก่แล้วนะ กินได้อยู่ เอาที่ตรงไหนที่มันเป็นแมงอ่ะเอาออก แข็งมากเลย เอารากมันออกไปเลย เอาเชื้อมันทิ้งไว้ในป่ามันจะได้เกิดให้เรา
ได้เกิดใหม่
มาเก็บอีกใช่ นี่ ทำความสะอาดไปเลยแล้วมันก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาแต่ว่า
ไม่ต้องไปทำที่บ้านใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามือเรามันถือกล้องอะเนาะ มันก็ต้อง เนี่ยมันก็ต้อง ทำความสะอาด ตอนถึงบ้าน โอเค ได้ เล็กๆก็เอาเหลาให้พี่ด้วยนะ
จ้ะ
จะดูการเหลา นี่แล้วก็ โอ้ยอย่างเงี้ยดีเนี่ยอีกอันหนึ่ง
ก็ถุงเลยจ้ะ
โอเค
กำลังอันนี้เนาะดูอ่ะ
นี่ไงไหนดูไหนดูก่อน
นี
โอ่้ โชคดีจังมันเกิดข้างทางนะ อ่ะ โอ้ดีดีดีเห็ดผึ้งมีหลายแบบเนาะหลายตระกูลมากเลย
เห็ดผึ้ง หลายแบบค่ะค่ะ
แต่ว่ารวมๆมาเห็ดผึ้ง
ผึ้งขมเนี่ยอร่อยนะเนี่ย เนาะ
ไหนดูโอ้กำลังงาม กำลังงามเลย โอ้อย่างนี้ถูกใจน้องทิพย์ไหมเนี่ยได้เห็ดผึ้งเนี่ย
เนาะ
เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยดอกหนึ่งไหนดูไหนดู โอเค
ก็ได้อยู่
จ้ะได้สวย ว้ายดอกนี้ไหนดูไหนดู
นี่ นี่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ไหนดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ดอกใหญ่น่ารักจังเลย เอาโชว์ฝีมือการตัดให้ดูหน่อย
โอ้ยดูสิ
ว้ายไหนดู
กว้างเล็กเลย
โอ้ยนี่เห็นไหม ดูชัดๆเลยโอ้โห มันต้องอย่างนี้ โอ้โห
นะคะแล้วก็นี้ แล้วก็ตัดเอา สวยด้วยนะมันไม่มีแมงด้วยนะ
อ่อนเนาะ
อ่อนด้วยอ่ะอุ้ยพี่ทิพย์เสียดายไม่มา สิ
โอ้ยดอกงามมากเลย โอ้ยงาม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 มาก โอ้โห โอ้พริกซบอันนี้มันเล็กอยู่ไม่เอาหรอกได้ไหม อันนี้พอดอกเดียว <laughs> ขึ้นเป็นหมู่กำลังขึ้นเลยค่ะกำลังแย่งกันขึ้นนะ เจอแล้วเห็ด ต้นไม้มันบัง โหดอกงามมากเลย เนี่ย ดอกงามมาก ดอกงามมากเลยค่ะ ดอกหนึ่งโอ้โหขาสมบูรณ์มากเลย นี่เขาเรียกว่าพริกซบนะคะทุกคน สมบูรณ์มากๆ ให้ดู <laughs> นานๆเจอทีนะ เห็ดผึ้งจ้าทุกคน เนี่ยมันอยู่ในป่า นี่ อุ๊ย เขาเหลาอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่เขาเหลาเห็ดอย่างนี้เนาะ <laughs> ดอกนี่งามนะ เคยเหลาเห็ดแต่อย่างนี้นะเห็นคนอื่นเขา เหลาหาตัว งามไหมคะทุกคน ดอกเล็กๆดอกนางกำลังงาม โอ้นี่ดอกใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่มากเลย นี่ดอกหนึ่ง เห็ดมันปู ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน เกิดสองดอกตรงเนี้ย
งามงามงาม
งามงามงามอยู่เจอแล้ว
มามางามมางามงาม
เจออีกแล้วจ้ะงามงาม นี่โอ้โหอุ้ยโคนงามงาม โคนใหญ่ โอ้โห
พี่เอาผัดน่ะผัดกะเพราหรือน้ำมันก็ได้ไปวัด
เออเดี๋ยวพี่จะผัด พี่ไม่แกงหรอก ผัดไปวัดเอออันนี้ก็มันก็มีแมงกินอยู่นะ เอาตรงไหนที่มัน ไม่มีแมงอะเอาออกนะนี่ ได้ละ ดอกงามไหมคะทุกคน ดอกงามมากเลยนะ เนี่ย เอาไปผัดนะ ผัดได้หลายดอกแล้วมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดูมันแอบ นี่ อยู่ตรงนี้ก็ยังจะมองเห็นเนาะ โอ้ย อันนี้ดอกงามมากเลยทุกคน โอ้ย ดอกงามจริงๆเลย เนี่ยค่ะ เห็ดดอกงามมากเลยค่ะ ดอกใหญ่มาก เห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน ตัดขาออกค่ะ งามมาก นี่ตรงนี้ตัดออก สวยงามมากเลยค่ะ <laughs> ดอกใหญ่ ดอกนางนะเรียกว่าดอกนาง มุมสวยของมัน เล็กมากเลย โอ้มันอยู่ลึกมากเลย ขึ้นมาไม่ได้ อยากจะขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้ โอ้ เก็บยากเหมือนกันนะ นี่ มันอยู่ใต้ดิน ได้แค่นี้ จุดนี้ เดี๋ยวไปต่อ โอ้เนี่ยมาเก็บเห็ดกับน้องเล็กนะคะ เนี่ย
อืม
เห็ดได้เห็ดหลายอย่างนะคะทุกคนนี่
อืม
ได้เห็ดผึ้งอันนี้เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า
จ้ะ
มันเห็ดผึ้งใหญ่เนาะ
จ้ะ
เนี่ยเขาเรียกเห็ดผึ้งใหญ่อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย
อืม
เนี่ยขาลายนี่เห็ดผึ้งหวาน
อืม
ได้ดอกใหญ่ ได้หลายอย่างนะคะทุกคนจะไปให้น้องสาวคนสวยเขาแกงเดี๋ยวจะขอไปทำบุญสักถ้วยหนึ่งเอาไปทำบุญ
อืม
เนี่ย วันนี้หมานหมาน